สวัสดีครับ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ใช่เลย น้องที่เขามารำ
วันนี้แม่ครูได้เดินทางมา
ใช่เลย
ทำพิธีเปิดเจ้าย่าสร้อยสังวาลนะครับ เพื่อจะได้ขอโชครัฐบาลให้กับพวกเรานะครับ พรุ่งนี้นะครับรัฐบาล เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับ
นาคพวงนะคะใส่
ที่แม่ครู จะมาเอาโชค
ชุดสีขาว
กับเจ้าย่าสร้อยสังวาลนะครับที่
ใช่ค่ะเนี่ยที่อยู่ในต้นตะเคียนเนี่ยนางตะเคียนนางนี้น่ะ
บ้าน หนองห้างนะครับนี่นะครับ ซึ่ง
เป็นชฎาด้วย
งวดที่แล้วเจ้าย่าก็ให้
มันถูกไหมที่แม่ครูพูดนี่พ่ออย่าพูดตามนะมันใช่ไหม
นะครับ
แม่ครูเห็นอย่างนี้
ใครสวดไม่ได้จะโดนเคี้ยนตี
อ่า
ต้องมานั่งหาที่สงบ
ค่ะ
พระเณรก็มีทั้งหมด เกือบ20 รูป
ค่ะ
ออกมาสวดกันมุมใครมุมมัน
ออกมาสวดสถานที่ของใครของมัน
ของใครของมัน
แยกย้ายจุดใครจุดมัน
จุดใครจุดมัน
ห้ามนั่งใกล้กัน
ห้ามนั่งใกล้กัน ห้ามสนทนากัน
ค่ะเออ
ถ้าสวดไม่ได้ภายใน7 วันโดนเคี่ยน
อืม
เจ้าอาวาสเมื่อก่อนใช้ได้
ในวันนี้ลูกจะมาขอทำพิธีกรรม เชิดชูบารมีญาติเปิดบารมีญาติให้ออกจากหอคำเพื่อมาช่วยมนุษย์เพื่อมาช่วยวัดเพื่อมาช่วยมนุษย์ผู้ยากไร้เพื่อมาช่วยมนุษย์ผู้ศรัทธาให้เขาร่ำรวยมีกินมีใช้อย่าได้ขาดให้เขามีความรุ่งเรืองสัญญาสัจจวาจาที่ข้าพเจ้าได้ปริปากออกไปสู่เจ้าย่าตะเคียนทองเจ้าย่าสร้อยสังวาลในวันนั้นข้าพเจ้าได้มาจุดธูปบอกกล่าวซึ่งเป็นการจุดธูปบอกกล่าวของข้าพเจ้าในวันนั้นว่าข้าพเจ้าจะนำย่าเข้าสู่วัดเมื่อข้าพเจ้าได้ทั้งหมดเป็น9 งวดข้าพเจ้าจะเป็นเจ้าภาพในการตัดและในการแห่แหนเจ้าย่าเข้าวัดซึ่งเป็นการทำพิธีใหญ่บวงสรวง
นี่นะครับ 9 งวดนะครับ
ให้วัดมีความเจริญรุ่งเรืองให้เงินทองหลั่งไหลเทเข้ามาในวัดนี้ให้วัดนี้มีความ บารมียะมีเงินมีทองมีทรัพย์สินมีความรุ่งเรืองเกิดขึ้นณวัดที่ข้าพเจ้าได้ตั้งจิตตั้งใจนั่นก็คือวัดที่อยู่ด้านข้างที่ข้าพเจ้าได้คุยกับเจ้าย่าอาวาสไว้แล้ว เมื่อเสร็จสิ้นแล้วเจ้าย่าได้ให้ข้าพเจ้าไปแล้วหนึ่งงวดเป็นการกล่าวสนธิสัญญาว่าเราจะช่วยบารมีนี้ให้บังเกิดแก่สถานที่แห่งนี้ให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บังเกิดสถานที่วัดแห่งนี้ให้เป็นที่รุ่งเรืองและมั่งคั่งข้าพเจ้าจึงได้มาทำหน้าที่ต่อในวันนี้ สาธุสาธุพ่อวันตุเม จงมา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 
นี่นะครับเป็นพิธีกรรม
ข้าพเจ้าขอใคร่อนุญาตองค์เจ้าย่าตะเคียนทอง
เปิด โชคเปิดลาภ
ผู้ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ณภูมิหอคำแห่งนี้จงช่วย
เป็นพิธีกรรมผูกข้อไม้ข้อมือให้กับเจ้าย่า สร้อยสังวาลนะครับ
เสด็จออกมา
เพื่อ
จากสถานที่แห่งนี้เพื่อเป็นการช่วย
เราจะขอโชครัฐบาลไทย
ในการเสริมสร้างบารมี
ให้กับ พ่อแม่พี่น้องและก็ FC ทุกคนทุกท่านเป็นเวลา
เมื่อถึงเวลาแล้ว เป็นนัยยะเวลาอันควรแล้วที่จะได้สร้าง
9 งวดนะครับที่เจ้าย่าสร้อยสังวาล
สิ่งใดก็ดีสิ่งใดที่จะบังเกิด
จะให้กับ เรานะครับนี่นะครับ
มนุษย์ต้องใช้เบี้ยใช้อัด มนุษย์ต้องใช้เงินทองเพื่อเป็นการเสริมเพื่อเป็นการสร้าง
สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม ติดตามพรุ่งนี้ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเจ้าย่า
พรุ่งนี้แม่ครู จะเอาโชครัฐบาลไทยให้กับพวกเรานะครับ
อยากที่จะเสริมอยากที่จะสร้าง ขอได้
แต่พิธีกรรมในวันนี้จะเป็นพิธีกรรมผูกข้อไม้ข้อมือ
ออกมา อาบน้ำอาบท่า ผูกข้อไม้ข้อมือ
เปิด โชค เปิดลาภ
ให้คนศรัทธาให้ลูกหลาน
เปิดตาที่สามให้กับเจ้าย่านะครับนี่นะครับ
ได้นอบน้อม ต่อองค์เจ้าย่าณบัดนี้ เลิกงามยามดี เลิกดีมาลสี สีวลีพุทธายะ แต่พระพุทธเจ้าก็คือธนาคารบุญนะคะแต่สำหรับแม่ครูก็คือบูชาเกี่ยวกับ องค์ปู่เวสสุวรรณโน ค่ะ บารมีนาคราช ค่ะแม่ครูเป็นสายของสำนักเปิด ก็มีลูกศิษย์ลูกหาหลายคนนะคะที่อยู่ในสำนักก็คือเป็นคนที่เข้ามาศรัทธาร่วมในเรื่องของการบูชาเทพหรือว่า มาศรัทธาในเรื่องของการที่เราบูชาที่เราถือเนาะแม่เนาะนะคะเล่าให้ฟังนะคะในเรื่องความเป็นมาเป็นไปของแม่ครูเดี๋ยวทุกคนจะสงสัยว่าแม่ครูมาที่นี่ทำไมมาทำอะไรมาจากไหนนะคะแม่ครูก็ ศรัทธาในเรื่องของนางตะเคียนนะคะ อยู่กับนางตะเคียนมาก็13 ปีแล้วค่ะแม่ ตั้งแต่ปี สวัสดีค่ะปี55คือถามว่าทำไมต้องศรัทธานางตะเคียนเพราะว่าแม่ครู เป็นพราหมณ์ก็จริง บูชาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จริง แต่ในเรื่องของโชคลาภมันไม่มีอะไรที่จะให้มากไปกว่านางตะเคียน ในทางยะของศาสตร์พราหมณ์ นางตะเคียนท่านจะเป็นผู้ที่เป็นนางฟ้าที่ลงมาจากสวรรค์ เพื่อที่จะมาจุติ บำเพ็ญประโยชน์บำเพ็ญตนในต้นไม้ ทุกต้นถ้ามีนางตะเคียนถามว่าจะมีนางตะเคียนทุกต้นไหมก็ไม่ได้มีนางตะเคียนทุกต้นนะคะแม่เป็นบางต้นที่มีไม่ใช่ว่านางตะเคียนทุกต้นจะมีนางตะเคียนหมดเลยไม่ใช่ มีแค่บางต้นเท่านั้นที่มีนางตะเคียนแล้วท่านมาบำเพ็ญเนี่ยคืออะไรมาบำเพ็ญศีลเพื่อที่จะกลับขึ้นไปสู่สวรรค์อีกเหมือนเดิม เขาเรียกว่ามาทำเพื่อให้ตัวเองเลื่อนขั้นจากนางฟ้าก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งสวรรค์ทั้งหมดมี16ชั้นไม่ได้มีแค่ชั้นเดียว จากที่ท่านอยู่ชั้นที่1ท่านมาจุติท่านก็จะเป็นชั้นที่2ชั้นที่3ขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะไปถึงชั้นที่16ดาวดึงส์ ถามว่าเมื่อครบแล้ว ท่านจะต้องทำอย่างไรนางตะเคียนบางนางท่านก็มาจุติแล้วท่านก็ไปเลยถ้าไม่มีผู้ใดรู้ผู้ใดเห็นถ้าจิตไม่แน่นจิตไม่มายะจริงหรือสื่อสารกับคนไม่ได้จริงๆ แต่บางนางท่านก็อยากที่จะเมื่อมาอยู่ในโลกมนุษย์ก็เห็นมนุษย์หลากหลายเห็นหลายอย่างมนุษย์ทั้งจนทั้งมีทั้งร่ำทั้งรวยใช่ไหมคะแม่มันมีหลายอย่างมนุษย์มีทั้งคนดีคนเลวคนชั่ว คนปกติคนบ้าและก็ หลายๆอย่างคนร่ำคนรวยก็มีท่านมาเห็นท่านก็อยากจะช่วย วัดวาอาราม ในเมื่อได้มาคลุกคลีกับมนุษย์แล้วก็อยากที่จะสร้างบารมีบ้างท่านก็เลยได้ให้โชคให้ลาภกับมนุษย์ ก็สงสัยไหมว่าภาคกลางส่วนมากภาคกลางเขาจะถือกันเยอะในเรื่องนี้เขาก็จะ ถ้ามีนางตะเคียนที่ไหนเขาก็จะบวงสรวงขอโชคลาภแห่แหน เพราะว่าเขาถือว่านาง ตะเคียนนางนี้ได้ตบะทานแล้วจะต้องให้โชคเราจะต้องได้ล่ะไม่ได้มากก็ต้องได้น้อยล่ะท่านถึงจะไปจากที่นี่แต่ว่าอะไรก็ตามนะคะพ่อจ๋าแม่จ๋าไม่มีอะไรมั่นคงไม่มีอะไรนิรันดรแม่ครูบอกไว้ก่อนนะไม่มีอะไรถาวร ให้9 งวด9 งวดคือ9 งวด9 งวดคือจบไม่มีต่อถึงจะอยากถูกแค่ไหนก็ถูกไม่ได้ให้3 งวด3 งวดก็คือ3 งวดให้5 งวดก็คือ5 งวดนะคะ
จ้ะ
บอกไว้ก่อนเมื่อโด่งดังแล้วเมื่อมีเงินมีทองเมื่อมีวัดมีความรุ่งเรืองมันก็ส่วนมากมันก็จะมี ร่างทรง นะคะ ร่างทรงเข้ามาบ้างคนนู้นคนนี้เข้ามาอย่าได้ทะเลาะกัน ในเรื่องของการเงินเพราะความรุ่งเรืองมันเกิดการทำบุญมันก็ต้องมาเกิดมันก็ต้องเงินเข้ามาแม่ครูไปที่ไหนก็เจอทุกที่ อันนี้แม่ครูพูดไว้ก่อนนะคะก็จะได้ ซ่าบ่เป็นหยัง เร็วบ่เป็นหยังแต่ว่าซ่าให้มันได้ผลอย่าเร็วเกินไป มันเห็นหยังบ่ทันเข้าใจบ่คะเพราะฉะนั้นตามหีดตามข้องหีด12ข้อง14มันคอยสิดีแม่นบ่แม่
จ้ะ
ค่ะเข้ากระใจเย็นๆกันนะคะ
ก็จำ
แม่ครูกับ แม่ครูเนี่ยเป็นคนบ้านกินไอ เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละค่ะแม่
จ้ะ
นะคะ
จ้ะ
อยู่บ้านลิงไอค่ะ
จ้ะ
ก็ไม่ได้อยากดังหรอกค่ะเพราะว่าความคนรู้จักมันก็รู้จักกันไปหมดแล้วแหละนะคะแต่ว่าที่มาทำคืออยากได้โชคอยากได้สิ่งดีๆให้กับสถานที่ตรงนี้แม่ครูไม่ได้อะไรหรอกค่ะ ได้แค่ความอิ่มใจและก็การให้แค่นั้นเอง อันนี้เป็นความสัตย์จริงนะคะก็วันนี้ก็ให้พ่อพ่อแม่แม่เมื่อแม่ครูทำพิธีเสร็จแล้วให้พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยมาผูกป้ายกันด้วยกัน สรรเสริญเอานะแม่ พระดีอยู่ที่เราของดีอยู่ที่เราญาติราดีอยู่ที่เราอย่าคิดว่าของมันไม่มีจริงหรอกเทวดาอะไรจะมาให้โชคนู่นนี่นั่นมันเป็นไปไม่ได้ ญาติตะเคียนที่ไหนจะมาให้โชคให้ลาภมันเป็นไปไม่ได้อย่าคิดอย่างนั้น ถ้าเรายังไม่ได้รับใช่ไหมคะ คนน่ะถ้าไม่เห็นเขาไม่เชื่อ ถ้าได้หนึ่งครั้งเขาก็ว่าบังเอิญ ถ้าได้สองครั้งเขาก็ว่าเขาดวงดี ถ้าได้ครั้งที่สามเขาก็ว่าเขาเฮงเพราะเขามีบุญ ถ้าครั้งที่สี่เขาซื้อเยอะเขาไม่ได้เขาก็บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ดีไม่ช่วยเขาเลยไอ้ที่จริงอ่ะเขาน่ะ ที่ไม่ได้ลงโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ไอ้ที่ได้มาน่ะสรรเสริญตัวเองทั้งหมดเนาะแม่เนาะเพราะฉะนั้นให้เชื่อนะคะศรัทธานะคะพ่อจ๋าแม่จ๋าแม่ครูจะพาพ่อพ่อแม่แม่มีเงินนะคะไม่ต้องเอาเงินมาให้แม่ครูไม่ต้องมาบอกว่าให้แม่ครูเท่านี้เท่านี้เมื่อถูกไม่ต้องค่ะ รวบรวมเงินกัน ไปเข้าวัด อีกกึ่งหนึ่งให้เก็บไว้เพื่อที่จะเอาหญ้าแห่แหนไปเข้าวัดนะคะ ที่ท่านเพราะว่าตรงนี้ท่านอยู่ท่านก็อยู่ไม่ได้นานหรอกค่ะเพราะว่าอยู่ถ้าหากว่าไม้ตายก็อย่างว่าน่ะเนาะพ่อจ๋าแม่จ๋ามันจะไม่ถาวรมันจะผุเอา ถ้าตัดท่านลงมาแล้วเอาไปที่วัดเรามีเงิน ถ้าท่านให้โชคเราเราก็ทำสถานที่ที่ท่านอยู่ ให้ลูกให้หลานเราได้กราบไหว้เนาะแม่เนาะอย่างน้อยๆมันก็เป็นมงคลนะคะ ธาตุกายสิทธิ์มันไม่มีกันทุกที่ธาตุกายสิทธิ์เนี่ย ต้นไม้ที่ตายเนี่ยตายพลายเนี่ย เขาบอกว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์นะ มีแต่คนอยากได้ เพราะเขาจะเอาไปทำของมงคล เขาจะเอาไปทำของมงคล ไม้ยิ้วดำตายเป็นของดีเกี่ยวกับมหาเสน่ห์นะคะแม่ ต้นไม้ตายพลาย ต้นสักหมายถึงเอาไปทำเครื่องรางเกี่ยวกับการที่ว่าเราเอาไปทำสอบเรียกยศถาบรรดาศักดิ์ ไม้พยุงทำเครื่องรางเกี่ยวกับอะไร ไม้พยุงทำเครื่องรางเกี่ยวกับการที่เขาจะเอาไปตอกเสาเรือนเสาบ้าน เวลาจะยกบ้านพราหมณ์เขาจะเอาไม้ตายพลายเนี่ยไปตอกเพื่อให้พยุงความรุ่งเรืองเกิดขึ้น แต่ส่วนนางตะเคียนตายพรายเนี่ยเขาเรียกว่า มหาเทพี เทวดาผู้หญิง ซึ่งจะบริกรรมโชคให้แม่ๆได้อย่างดี ถ้าพ่อๆแม่ๆรู้จักกัน ทำให้ดีอยู่ให้เป็น ทำให้ได้นะคะสำหรับวันนี้แม่ครูก็ขอบคุณมากที่รับฟังแม่ครูเดี๋ยวแม่ครูพาทำพิธีกรรมขอบคุณมากค่ะ